ดังนั้นการลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนลงมันก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้รัฐบาลสามารถประคองสถานการณ์ต่อไปได้ ซึ่งถ้าเราดูก็มีสองพรรคการเมืองนะครับ ที่เขาทำเรื่องนี้อย่างชัดเจน พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการลดราคาค่าครองชีพ ลดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยลงนี่ต้องสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาเรื่องนี้คือข้อบกพร่อง ของพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยทำเพียงแค่กระตุ้นเศรษฐกิจนั่นคือจ่ายเงินตามนโยบายแจกเงินดิจิตอล 10,000 ถ้าคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีนโยบายนี้ก็ต้องมาใช้ การแจกเงินลงไปให้คนละ 10,000 50 กว่าล้านคนใช้กัน 6 เดือน สรุปเฉลี่ยเดือนละประมาณ 1,000 กว่าบาทเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำให้ ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตของประชาชนนี่ลดลง เพียงแต่ได้เงินเพิ่มขึ้นมาเท่านั้น แต่ ค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตประจำวันยังสูงเหมือนเดิม ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดการลดความคับแค้นทางจิตใจของพี่น้องประชาชนลงอันนี้ต้องพูดสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาให้กับพรรคเพื่อไทยเพราะนี่คือข้อบกพร่อง ของพรรคเพื่อไทย และพรรคเพื่อไทยยังบอกว่าลดราคาพลังงานลดราคาน้ำมันลดราคาก๊าซลงแต่ ไม่มีความชัดเจนว่าคุณจะลดยังไงลดเมื่อไหร่ลดเวลาไหน มันก็คือการเสนอความหวังที่มันเลื่อนลอย นี่คือข้อบกพร่องของพรรคเพื่อไทย ดังนั้นสถานการณ์หากคุณเศรษฐามีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีตรงนี้จะกลายเป็นจุดอ่อน ทำให้เกิดการปั่นป่วนและเปิดประตูเปิดหน้าต่างให้ขบวนการ สร้างความชอบธรรมให้เกิดการรัฐประหารขึ้น มีโอกาสเข้ามาแทรก และไปดูที่ผมบอกว่ามีนโยบายของพรรคการเมืองสองพรรคที่มีความชัดเจนในการลดค่าครองชีพ ของพี่น้องประชาชนลง ก็ต้องพูดกันอย่างเป็นธรรมนะครับ นั่นคือพรรคก้าวไกล และพรรคที่สองก็คือพรรคพลังประชารัฐ ทั้งพรรคก้าวไกลและพรรคพลังประชารัฐมีนโยบายอย่างชัดเจน ในการที่จะลด ราคาค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนลง อย่างพรรคก้าวไกลลดราคาค่าไฟลงทันที70 สตางค์ต่อหน่วย นั่นหมายความว่าประชาชนที่ต้องเสียเงิน ค่าไฟต่อหน่วยประมาณ4บาท80 สตางค์ก็จะลดลงมาเหลือ4บาท ลดทันทีและก้าวไกลก็จะแก้สัญญาสัมปทานไฟฟ้าที่ได้รับการอนุมัติตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์และมีการคุ้มครองในรัฐบาลสมัยประยุทธ์ ทำให้ค่า FT วันนี้91 สตางค์ต่อหน่วยเกือบบาทหนึ่งแล้วเนี่ย ให้มันหายไปมันจะได้ลดค่าไฟลง จากที่ก้าวไกลลดลง70 สตางค์ต่อหน่วยและก็ลดค่า FT ลงด้วยนี่เพราะแก้สัญญาสัมปทานที่ยิ่งลักษณ์ พรรคเพื่อไทยประเคนให้เอกชนพลเอกประยุทธ์มาคุ้มครองไอ้ผีเน่ากับลงผุสองตัวนี้นี่ทำให้ค่าไฟแพง มันก็จะลดลงไงครับ นี่ไงก้าวไกลเขาชัดเจนคือลดราคาค่าไฟลง70 สตางค์ต่อหน่วยแก้สัญญาสัมปทานไฟฟ้าที่ให้กับเอกชน ลดค่า FT ลง นี่ไงครับ นี่คือนโยบายในการลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนลงเพื่อความเป็นธรรมก็ต้องพูดถึงนโยบายของพลังประชารัฐอีก ที่คุณมิ่งขวัญแถลงนะครับลดราคาไฟฟ้าลง ราคาไฟฟ้าบ้านวันนี้เราเสีย4บาทเกือบ80 สตางค์แล้ว และจะขึ้นเป็น5บาทในอีกไม่กี่เดือน5บาทกว่าปลายปีก็จะ6บาท พลังประชารัฐเสนอลดลงค่าไฟบ้านเนี่ย2บาท50 สตางค์ต่อหน่วยลดลงเลยเหลือไม่เกิน2บาท50 สตางค์ ดีครับ และพลังประชารัฐลดราคาค่าไฟภาคธุรกิจลงเหลือ2บาท70 สตางค์ อันนี้ก็ดีครับเพราะเท่ากับค่าไฟฟ้าของเวียดนาม มันเป็นเหตุ ความจูงใจให้นักลงทุนนี่ลงทุนในประเทศไทยต่อเพราะค่าไฟถูก ถ้าพลังประชารัฐทำได้ลดราคาค่าไฟบ้านลง2บาท50 สตางค์เหลือไม่เกินนี้ ใช้เท่าไหร่ก็เหลือ2บาท50 สตางค์เพราะปัจจุบันมัน4บาท80แล้วเนี่ย ค่าไฟภาคเอกชนภาคธุรกิจ เหลือ2บาท70 สตางค์มันก็แข่งกับเวียดนามได้ คนก็จะแห่มาประเทศไทยไม่ต้องถอนการลงทุนจากประเทศไทยไปเวียดนามสาเหตุหนึ่งก็คือค่าไฟบ้านเรามันแพงโดยเฉพาะค่าไฟอุตสาหกรรม6บาท7บาทนั่นนะครับต่อหน่วยนะ ท่านทั้งหลายครับ และพลังประชารัฐก็มีนโยบายในการแก้สัญญาสัมปทาน สัญญาทาสในการให้เอกชนได้ผูกขาดไฟฟ้าด้วยเหมือนกันนี่มีสองพรรคครับ ที่ดำเนินนโยบายและประกาศเป็นขั้นตอนชัดเจนในการลดค่าไฟคือการลดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนลงนั่นคือพรรคก้าวไกลและพรรคพลังประชารัฐ แต่มันมีแถมอีกอย่างหนึ่งนี่ก็อยากได้ นั่นคือนโยบายลดราคาน้ำมัน ของพรรคพลังประชารัฐที่ท่านมิ่งขวัญแสงสุวรรณท่านได้ประกาศ และผมถือว่านโยบายนี้ทำได้นะครับ และอยากให้ลดมากกว่านี้ด้วย อยากให้มันเท่ากับมาเลเซียน่ะเบนซินลิตรหนึ่ง16 บาทดีเซลลิตรหนึ่ง16 บาท พลังประชารัฐจะลดราคาน้ำมันทันทีน้ำมันเบนซินลดลง18 บาท จากปัจจุบัน เบนซินมัน40 กว่าบาทเหลือ25 บาทต่อลิตร น้ำมันดีเซลลดลงลิตรละ6 บาท ปัจจุบัน 34-35 บาทลดเหลือ28 บาท ถ้าทำได้ครับนั่นคือการลด ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชน นี่ก็ต้องดูนะครับว่ารัฐบาลใหม่ ถ้ารัฐบาลเป็นนายกชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย ก็ขอให้ทำนโยบายนี้เนี่ยลองไปปรึกษาดูไปปรึกษาคุณมิ่งขวัญดูว่าทำไมมันลดลงได้เหลือ2.50 บาท ค่าไฟบ้านเนี่ยค่าไฟภาคธุรกิจทำไมมันลดลงได้ถึง2.70 บาทนโยบายไหนดีเอาไปทำครับไม่ต้องไปอาย ว่าอันนี้นโยบายพลเอกประวิตรคิด ถ้าพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเอาไปทำเลยครับ ถ้าพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี เอานโยบายของพลังประชารัฐลดราคาน้ำมันนี่เอาไปทำเลย ประชาชนก็จะได้ประโยชน์ครับนโยบายดีๆก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ไม่ว่าคุณเศรษฐาเป็นก็ควรเอานโยบายลดราคาค่าไฟลดราคาน้ำมันที่มีขั้นตอนอย่างชัดเจนมีรายละเอียดอย่างชัดเจนอยู่ในกกต.อยู่ตอนนี้นี่เอาไปทำครับ นั่นคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการในช่วง 4-5 เดือนสุดท้ายก่อนจะสิ้นปี 2566 เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือนโยบายเงินรัฐสวัสดิการเนี่ยมันจะมาไม่ทันความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน มันจะมาไม่ทันเพราะนอกจากจะมีการตั้งคณะกรรมการมาพิจารณากฎหมายงบประมาณมีวาระ1วาระ2วาระ3โอ้ไม่ทันครับ เมื่อเงินมาไม่ทัน การจ่ายงบประมาณมันก็ยังจ่าย แบบเดิมอยู่ งบสวัสดิการ เด็ก 1,000 คนแก่ 3,000 ที่พรรคก้าวไกลคิด มันก็เกิดไม่ทันความเดือดร้อนของประชาชนดังนั้นการลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนลงมันก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้รัฐบาล ที่เข้ามาหลังเดือนกรกฎาคมนี้สามารถประคองสถานการณ์ต่อไปได้ นี่ไงครับดังนั้นจึงต้องบอกกับ ว่าที่นายกรัฐมนตรีทั้ง3ท่านนะครับไม่พ้น3ท่านนี้หรอกหนึ่งก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตอนนี้รออย่างเดียวคือปาฏิหาริย์ ถ้าปาฏิหาริย์มีจริงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็เป็นนายกรัฐมนตรี หรือคุณเศรษฐาทวีสินที่กำลังเจรจาถ้าบีบพลเอกประวิตรสำเร็จบีบไข่จนพลเอกประวิตรหน้าเขียวหน้าเหลืองยอม <laughs> เศรษฐาก็เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเกิดการแตกหักผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล สุดท้าย ต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง พลเอกประวิตรก็จะลอยมา ออกแค่นี้ครับ ดังนั้นพี่น้องไปเขียนชื่อติดข้างฝาไว้ เขียนชื่อติดหน้าตู้เย็นไว้ ว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไป1พิธาลิ้มเจริญรัตน์2เศรษฐาทวีสิน3พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ3คนนี้แหละครับ ส่วนพลเอกประยุทธ์ย้ำอีกครับ โกโฮมเมื่อวานนี้ก็ให้คนไปเก็บของ คนสนิทพลเอกประยุทธ์ก็จะลุ้นอยู่นั่นแหละว่าจะกลับมาอีกมันจะกลับมาอีกได้ยังไงครับสสพรรคพลังประชารัฐ39คนไม่มีใครโหวตให้พลเอกประยุทธ์สักคน นี่รวมไทยสร้างชาติกำลังเจรจาจะขอมารวมกับพลเอกประวิตรอยู่นี่ พลเอกประยุทธ์โกโฮม ท่านทั้งหลายครับ นั่นคือเรื่องเศรษฐกิจที่ผมอธิบายว่าจะต้องทำอย่างเร่งด่วนในไตรมาสสุดท้ายนั่นคือลดค่าครองชีพ